และแน่นอนครับฉากนี้ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดขึ้นมา คุณหมอเราก็มีโอกาสแขนทั้งแขนนั้นขาดกันได้เลยทีเดียวเพราะอะไรน้อย is every day in here we feed them one time a week, one week only. Sometimes he will example how to give off a crocodile. And check inside crocodile mouth. มาแล้วเคาะล่างเคาะบนนะครับผม วนซ้ายวนขวา จดจดจ้องจ้อง พร้อมแล้วตัดสินใจล้วงเข้าไปที่ข้างในมีอะไรหรือเปล่าให้ดีนะจ๊ะคุณหมอแน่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 ไอ้ตัวนี้เดินเข้าปากเพื่อนอย่างเงี้ย อีกทีอีกครั้งอีกรอบตัดสินใจไม่รอช้าและล้วงเข้าไปเลยมีอะไรหรือเปล่าเอาออกมาด้วยนะ โอ้ยใจเย็นๆนะจ๊ะคุณหมอ มาดูว่าคุณหมอเราจะทำสำเร็จหรือเปล่าฉากนี้ต้องใจเย็นครับใจร่มๆครับรีบร้อนมากเกินไปไม่ได้นะครับผมคุณหมอเราอาจจะแขนขาดหรือว่านอนโรงพยาบาลได้นะครับ วัด ลึกเลย พ่อเลยหมอโอ้ย แม่เป็นยังไงครับผมยังอยู่ นั่นสายหัวเลยนะแขกผู้มีเกียรติเขาสายหัวเลยคุณหมอไม่เห็นไม่เป็นไรครับอีกครั้งอีกรอบอีกสักทีอีกสักครั้งก็แล้วกัน มาแล้วหมอเรานะไปต่อหน้าของจระเข้ผมเคาะล่างเคาะบนหวานบอลท่า hand check inside crocodile mouth เคาะไปเคาะมาครับผมเคาะข้างบนมาออกข้างล่างครับผมแม่เคาะข้างล่างไปออกข้างบนครับแม่เอ้าไม่ใช่ฮะคนละเรื่องแล้วครับผม วนซ้ายที วนขวาทีอาปากขึ้นมานิดอาปากขึ้นมา กว้างๆนะจ๊ะ เอาไอ้นี่นะจ๊ะคุณหมอ แขนขาดมาการตาชั่งต่อไม่ติดแล้วนะ ช่วยลุ้นช่วยกันเชียร์ผมเป็นกำลังใจให้คุณหมอเรากันเสียก่อนนะครับผมใจเย็นใจร่มๆกันสักนิดนึงนะฮะการแสดงแบบนี้มีความเสี่ยงตลอดเวลาครับคุณหมอเราจะรีบร้อนไม่ได้ครับพลาดมาไม่คุ้มนะครับผม โอเคพร้อมแล้ว โชคดีครับคุณหมอ พ่อเลยคุณหมอโอ้ย แม่ยังอยู่เราขอเสียงปรบมือกับคุณหมอเรากันด้วยครับผมขอบคุณมากครับ และเรามาชมฉากต่อไปกันสำหรับฉากต่อไปนี้นะครับผมรับหน้าที่โดยหนุ่มน้อยรูปหล่อคุณหมอสี่โฟกันบ้างครับ และฉากต่อไปคุณหมอเราจะนำศีรษะผมยัดเข้ามาในปากของจระเข้ Next program.
Mr. Sipo head put inside
คอยดู นักแสดงจะเอาหัว
crocodile mouth.
ยัดเข้าไปใน ปากจระเข้นะครับ
He will head put inside crocodile mouth. มีกล้องวิดีโอเตรียมจับถ่าย Ready your camera, you can take photo anytime. หากนี้ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดขึ้นมาไม่ต้องไปพูดถึงโรงพยาบาล ไปวัดอย่างเดียวเท่านั้นครับ เราจะมาวนซ้ายวนขวา ช้าช้า จดจดจ้องจ้องแล้วก็จ้องแล้วก็จดตัดสินใจ ยัดเข้าไปวับฮัลโหล bye bye ชาติหน้าเจอกันใหม่ นี่แหละครับผมหล่อเท่กันเลยทีเดียวก็นอนในปากของจระเข้ ขาดแล้วคุณหมอโอ้ยแม่ขาดหรือยัง เอาให้มันขาดคุณหมอให้มันขาดขาดไป เอาอีกครั้งหนึ่งเอาอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งอีกรอบก็แล้วกันครับ มาดูว่าครั้งนี้คุณหมอเราจะอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่าครั้งนี้หมอเราจะนอนแบบชิวๆนอนเหมือนไม่คิดอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาก็ไม่คิดอะไรแล้วฮะ เดี๋ยวมาดูอะไรเอ่ย อะไรจ้าคุณหมอ อ๋อใช่ขอบคุณสำหรับรางวัลเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับผม เอาละครับผมเรามาดูกันอีกครั้งเรามาดูกันอีกสักรอบนะครับผมโอเคฮะโอเคนะหัวเข้าเอาแค่นั้นไปก่อนนะเอาแค่หัวเข้าเองเบอร์โทร มาดูกันอีกครั้งมาดูกันอีกรอบว่าครั้งนี้หมอเราจะอยู่รอดปลอดภัยกันหรือเปล่า ขอให้หมอโชคดี นึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วนึกถึงคนรักทุกๆคนให้ดีด้วยนะคุณหมอมีคนรักกี่คนผมไม่รู้ฮะ โอเคดูนิ้วหนึ่งครั้งยัดเข้าไปครั้งสุดท้ายเอาไม่ใช่ครับผม พอแล้ว แหม ขอเสียงปรบมือคุณหมอของเรากันด้วยครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับและการแสดงเรายังไม่จบกันเพียงเท่านี้การแสดงเรายังไม่จบกันเพียงเท่านี้ครับสำหรับตอนนี้ผมแขกผู้มีเกียรติท่านนะครับที่ถูกอกถูกใจในการแสดงนะครับอยากจะมอบยิ้มมอบรางวัลให้กับนักแสดงทั้งสองท่านนะครับก็ขอเรียนเชิญครับโยนลงสู่บ่อทำการแสดงกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์นะครับหรือว่าจะเป็นเหรียญครับทดสอบทดลองความแม่นด้วยการโยนเหรียญเข้าปากจระเข้กันได้เลยนะครับส่วนน้อยคนนะผมที่จะโยนเหรียญเข้าปากจระเข้กันได้ง่ายจระเข้นอนอ้าปากกว้างๆแบบนี้ไม่ใช่ทุกคนครับที่สามารถโยนเหรียญเข้าปากจระเข้กันได้ง่ายขอบคุณสำหรับค่าหยิบค่ายาค่าอาหารของจระเข้นะครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่สนับสนุนน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะผมแบ่งปันค่าอาหารกับจระเข้ครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาท2 บาท5 บาท10 บาทเหรียญสลึงเหรียญสตางค์ไม่ว่าจะเป็นแบงค์20แบงค์50แบงค์100หรือแบงค์อะไรก็ตามแต่มอบให้กับคุณหมอเราครับผมหมอเราจะนำไปฝากไว้ในปากของจระเข้ครับเพื่อจระเข้นั้นอมความทุกข์ของท่านลงสู่น้ำไปเพื่อนำสิ่งดีๆมาใหม่เข้าสู่ท่านภายภาคหน้าครับเป็นความเชื่อนะผมเป็นความเชื่อของครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนหมอจระเข้มาในประเทศไทยเรานะครับผม And right now, if you enjoy the show, you like the crocodile, you like the show. Can you give some tip to the trainer to have and support crocodile? So thank you so much, thank you very much. การแสดงเรายังไม่จบผมอย่าเพิ่งไปดีจากกันครับทดสอบทดลองความแม่นด้วยการโยนเหรียญเข้าปากจระเข้ได้เลยครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นแบงค์ครับเป็นแบงค์ครับผมที่ของเราไปรับด้วยมือของท่านกันได้ครับผมเราจะปีนขึ้นไปรับด้วยมือของท่านนะครับผมแล้วนำมาฝากไว้ในปากของจระเข้ฮะและท่านที่โยนเหรียญเข้าปากจระเข้แล้วนะผมอย่าลืมอธิษฐานกันไว้สักนิดครับอย่าลืมอธิษฐานกันไว้สักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าทางคณะครูบาอาจารย์ของเราก็ถือมาว่าครับใครที่สามารถโยนเหรียญเข้าปากจระเข้ได้นั้น อาจจะมีโชคมีลาภอาจจะมีสิ่งดีๆเข้าในชีวิตภายภาคหน้า และท่านที่นำเอาแบงค์มาฝากไว้ในปากของจระเข้นะจระเข้เราจะอมความชั่วของท่านนะครับผมอมสิ่งไม่ดีในตัวท่านออกจากตัวท่านนะครับผมเป็นความเชื่อนะผมเป็นความเชื่อในสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันมานะครับหากท่านที่ไม่เชื่อไม่เป็นไรครับคิดว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมมอบให้กับนักแสดงทั้งสองท่านก๊อกน้ำด้วย ขอบคุณมากครับผม Thank you so much, thank you for it, thank you so much, thank you so much for it, thank you. Right now, if you enjoy the show, and you like the crocodile, like the show, can you give some tip to the trainer to have and support crocodile? So thank you so much, thank you very much. ขอบคุณมากครับ การแสดงเราไม่จบกันเพียงเท่านี้ผมคุณหมอเรายังมีฉากตื่นเต้นหวาดเสียวให้เราติดตามชมกันต่ออีกนะฮะ สำหรับรายการต่อไปนะครับผมเดี๋ยวคุณหมอเรานำแบงค์มาฝากไว้ในปากของจระเข้กันเสียก่อนครับผมฝากแบบปากต่อปาก Save money in the mouth แวบแวบแวบเข้าไปแบบนี้ครับนี่นะฮะแม่เป็นไงครับผมแหมจระเข้อมความส้มท่านลงสู่น้ำปากโยนดีไม่มา
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์
เข้าไปสู่ท่านภายภาคหน้าฮะ
กด Subscribe ให้ช่องบักกึม
โอ้โหเกือบเข้าแล้วผมแหมหากท่านที่โยนเข้าอย่าลืมอธิษฐานกันด้วยผมมีคำเดิมว่าเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับผมเราไม่ว่ากันนะเรื่องราวแบบนี้เป็นเรื่องราวที่เราเชื่อกันอยู่เป็นส่วนบุคคลเป็นกลุ่มคน
Channel กันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปถัดไปครับ ไปดูว่าบักกึมจะพาไปดูอะไรขอบคุณครับ